เผยเรนเดอร์ทางการ vivo Y ยี่สิบสอง S อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ใช้ชิป Snapdragon หกแปดศูนย์ พร้อมกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จไว เรียกว่ามีข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากทาง vivo เผยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ทั้งซีรีส์ V และซีรีส์ Y ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของ vivo Y ยี่สิบสอง S เผยออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยได้มีการปล่อยภาพเรนเดอร์ตัวเครื่อง พร้อมทั้งฟีเจอร์เบื้องต้นออกมาครับ โดยสมาร์ทโฟน vivo Y ยี่สิบสอง S มีดีไซน์จอไร้ขอบมีติ่งทรงหยดน้ำ พร้อมตัวเครื่องทรงเหลี่ยม และมีกรอบกล้องหลังเป็นแบบใหม่ พร้อมตัวเลือกไล่เฉดสีใหม่ ที่สวยพรีเมียมมากกว่าเดิมครับ โดยคาดว่าจะมีหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าห้า นิ้ว คมชัดระดับ เอช ดี Plus ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ ให้แรมที่ แปด กิก พร้อมรอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ให้กล้องหลังคู่ที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านกับ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ fast charge แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลวันเปิดตัวของ vivo Y ยี่สิบสอง S เผยมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ